มีชายหนุ่มผู้หนึ่งฝรั่งหนุ่มๆอายุประมาณสัก เท่ากับพ่อขาวฝรั่งที่มานี่แหละ เดินตามหลังอาตมามาเดินรี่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 ทำไมมันเดินเร็วเหลือเกิน เราก็หลบ ต้องคิดว่าเขาจะรีบไปไหนพอเราหลบเขาก็ช้ามายืนเคียงข้างพอเราหยุดเขาก็หยุด อะไรจะเกิดขึ้นไหมอะไรดูหน้าเขา เขาก็เลยถามว่าท่านเป็นใคร ท่านมาจากไหนทำไมจึงแต่งตัวอย่างนี้ ทำไมจึงโกนหัวโล้นๆทำไมจึงใส่ชุดเหลืองๆอาตมาก็บอกว่า ฉันเป็นพระ ในทางพระพุทธศาสนามาจากประเทศไทย จะไปที่แคนาดาเพื่อจะไปแสดงธรรมที่ออนตาริโอ พอพูดจบเท่านั้นแหละเขานั่งลง คุกเข่ากราบ เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเห็นพระเท่านี้แหละครั้งแรก แต่ได้อ่านในหนังสือแล้วเกิดเลื่อมใสพระพุทธศาสนาท่านกินข้าวหรือยังเขาว่า ฝรั่งมันไม่พูดหลายคำเหมือนเรา Are you eat already? เจ้ากินละบ่มันบ่ โอ้ยมันยังเช้าอยู่ฉันจะไป กินที่นู่นนะที่ออนตาริโอระยะทางจะเข้าไปนี่มัน 1,200 กว่ากิโลถึงที่แสดงธรรม ไม่ได้เขาบอกมันหิวไปกินข้าวกับผม คันแม่นบ้านห้องก็สิว่าม่นไปสันข้าวเช้านำผมถอนให้ผมได้บุญเน่ แต่ฝรั่งเขาพูดอะไรไม่เป็นหลายคำถ้อยคำเขาไม่สละสลวยเหมือนภาษาไทยภาษาลาว ไปกินกับผมผมไม่ให้ซื้อ I give you free ว่าซั่นขอให้เจ้ากินซื่อๆว่าซั่น <coughs> เราก็ไม่มีปัญญาที่จะไปเพราะว่าเรารีบ เขาก็คะยั้นคะยอไปเถอะไปกินกับผม ผมอยู่ตรงนี้นี่ร้านอาหารนี่ไม่ไกลไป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  อาตมาก็บอกว่าไปไม่ได้ดอกเวลามันยังมีอยู่เยอะยังไม่มีคนที่จะมารับยังเป็นห่วง เขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้น คอยผมนิดหน่อยได้ไหมผมจะไปซื้ออาหาร Wait for me a few minutes คอยผมนิดหน่อยเขาวิ่งเข้าไปซื้ออาหารมาฝาก อาตมายืนแสดงธรรมอยู่ประมาณ2 นาที บอกว่าจริงๆแล้วคุณได้บุญแล้วนะ คุณได้บุญแล้ว การที่คุณพูดออกมาการที่คุณไปกระทำไปซื้ออาหารนั้น มันเริ่มที่จิตใจ พระพุทธเจ้าเรียกว่ามโนกรรมเป็นหัวหน้าแห่งกรรมทั้งหลาย บุคคลใดก็ตามเพียงแต่ระลึกนึกขึ้นมาว่าสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลเหล่านี้ ไม่มีเหย้าไม่มีเรือนไม่ได้หุงไม่ได้ต้ม เราจะมีอะไรหนอพึงอนุเคราะห์แก่ท่านเป็นปัจจัยสี่อันใดอันหนึ่ง ช่วยให้ท่านมีชีวิตอยู่พอผดุงธรรมจรรโลงโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในหมู่บ้านใดคามนิคมใดในป่าในดงใดตระกูลใดครอบครัวใดหญิงใดชายใด เพียงแต่ระลึกเท่านี้ก็เป็นบุญหาประมาณไม่ได้ จะกล่าวไปใหญ่ที่เขานำข้าวน้ำโภชนะอาหารขาธนียะโภชนียะอันควรบริโภคไปถวาย เพราะฉะนั้นคุณได้บุญแล้วนะ You have meritorious action already เจ้าได้เฮ็ดบุญเหรอได้เดียวเนี่ยว่าซั่น